วิทยุราชมงคลธัญบุรีนำเสนอเรื่องราวไลฟ์สไตล์เกร็ดความรู้ สาระที่มาพร้อมกับเสน่ห์ที่เชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นก่อนกับยุคปัจจุบัน ย้อนรอยทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในความทรงจำที่ปัจจุบันถูกลืมเลือน กับรายการเรื่องเก่าที่เรารักดำเนินรายการโดยชาวลิตอรุณทัศน์ทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับครับผมชวลิตอรุณทัศน์นะครับและ
ลูกปัดชลนรรจ์ ลิ่มไทยยังอยู่ค่ะ
<laughs> ยังอยู่นะครับกับรายการของเรานะครับเรื่องเก่าที่เรารักทางสถานีวิทยุFM
<laughs> อยู่อีกแล้ว
89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับในทุกค่ำคืนวันศุกร์เวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับแล้วก็รีรันทางเพจ Facebook ของทางสถานีในวันจันทร์นะครับ เอาละครับ เพลงที่เราเปิดไปต้นรายการก็คือคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวอันนี้ก็เป็นเพลง cover ที่ เป็นของพี่คิมแล้ว
ใช่ค่ะอัลบั้มพี่โก้ใช่
ปัดก็ อ๋อเลือกมา
ใช่ค่ะ
ร้องใหม่ ครับ
กับคุณป๊อปปองกูล
อ๋อ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ดังตลกมากเรียกร้องเพ
<laughs>
ลงแบบได้โรแมนติกแต่ว่าบุคลิกก็ได้ตลกอีกโอ้ยแบบโอ้ย
ถูก
ก็คือตอนนี้กำลังโด่งดังทีเดียวอืม
<laughs> ถูกครับแน่นอนครับถ้าเราจะถามถึง นิยามของความเป็นนักร้องสำหรับลูกปัดที่อยู่ใช้ชีวิตในอาชีพนี้มาโอ้โหน่าจะแตะ20กว่าปี
20โอ้ย
20กว่าปีเนาะ
วันนั้นนั่งนับอยู่ลืมแต่ว่า <laughs> แต่คือเกิน20ค่ะเกิน 20
<laughs> อา นิยามของคำว่า
20กว่าปี
นักร้องในความหมายของลูกปัดคือ
เป็นคำถามที่ดีมากเลย เป็นนักร้องอุ้ยลูกปัดบอกตรงๆนะคะว่าไม่ได้คิดมาแต่ว่านิยามของคำว่านักร้อง
ครับ
เอาเริ่มต้นว่าเราเป็นคนชอบร้องเพลง
อา
นักร้องคือ คนที่เล่าเรื่องผ่านเมโลดี้
อืมอืม
นะคะได้ดีกว่าการพูดอ่ะมัน
อืมอืม
การร้องมันคือการสื่อสารด้วยน้ำเสียงอ่ะ คือผู้สื่อสารด้วยน้ำเสียง
อืม ครับ
อะไรแบบเนี้ยค่ะ <laughs> ไม่รู้จะนิยามว่าไงคือสื่อสารด้วยเมโลดี้อ่ะ
<laughs>
มันก็จะทำให้ มันซึ้งกว่าการพูดอะค่ะพี่ตุ้ย
เออๆ
นักร้องก็คือผู้สื่อสารผ่านเมโลดี้
อืมผู้สื่อสารจากนักประพันธ์เพลงจากคนแต่งเพลง
ใช่ค่ะ ใช่ผ่านเมโลดี้
อืม
โหมันยาวเนาะ <laughs> แต่ว่าจะอธิบายให้คุณผู้ฟังได้ฟังว่ามันก็คือ มันจับใจกว่าคำพูดบางทีการร้องออกมาแบบ ผ่านแววตาผ่าน acting ไม่ใช่ acting ด้วยนะผ่าน feeling บนเวที
อา
ผ่านน้ำเสียงของเรา น้ำเสียงของนักร้องแต่ละคนก็อาจจะสื่อสารได้ต่างกัน อันนี้คือเสน่ห์ของการเป็นนักร้องนะคะ
อืม ครับ
นะ
ถ้าให้เลือกเพลงที่เป็นตัวตนของลูกปัดที่สุดสักเพลงหนึ่ง
ก็ต้องเป็นรักเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ แต่อันนั้นคือตัวตนที่ พอร้องปุ๊บคือลูกปัดทุกคนทราบ
อืม
ไม่ว่าจะหน้าแบบเขาไม่คุ้นแต่เราร้องเฮ้ยนี่ใช่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นเพลงที่แบบ รักหรืออะไรอย่างเงี้ยปัดชอบ
ความรู้สึกอืม
โอ้ยเยอะมากเลยอะ <laughs> เยอะพี่ตุ้ยเป็นไหมเป็นเหมือนกันปะ
<laughs> เลือกยาก
เลือกยาก ในขณะที่เราเป็นนักร้องแจ๊สอะแต่เราดันไปชอบ kind of country นิดๆแต่ว่าเป็นเพลงช้า
อืม
ชื่อเพลง I Can't Make You Love Me
อื
ของ Bonnie Raitt แต่ว่าเวอร์ชันที่หนูชอบคนที่เอามา
ม อืม
cover หลายท่านมากเลยนะ แต่ว่าคนที่ฟังคนแรกก็คือ George Michael George Michael
อื ม
เป็นเอามา cover ไว้อยู่ใน Bridget Jones' Diary ภาค2นะคะไม่แน่ใจ
เออ หล่อมากหล่อมาก <chuckles> หล่อมาก
แต่รักมาก รักมากแบบ
<chuckles>
I can't make you love me
อา
if you don't you can make your heart feel something it won't
อืม
อะไร
อย่างเงี้ย
พอมันขึ้นต้นมันก็จะเป็น ดิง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 
อืม
ดิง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  คือรักตั้งแต่เมโลเขาเรียกว่า
อืม
intro เข้ามาเลย
โน้ตตัวแรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้คือเพลงที่แบบมักจะเลือกร้องตับ
<laughs> ฮะ
spoil ตัวเอง
อ๋อทุกวันนี้ก็ยัง
คนฟังไม่รู้ฟังเปล่าแต่อยากร้องเพลงนี้
ร้องอยู่ยังร้องอยู่ใช่ไหมครับ
ยังร้องอยู่ตลอดค่ะ
ครับแล้วปัดเองก็มีงานเพลงประกอบละครค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ไหมร้องเพลงประกอบละคร
ใช่ค่ะใช่ใช่ตอนนั้นก็ตั้งแต่หนังรักไปจนถึงหนังผีเลยค่ะ
เหรอ
<laughs> จริงค่ะ
หนังผีด้วย
ใช่ ถ้าทุกคนได้รู้ชื่อเรื่องแล้วทุกคนจะต้องตกใจ ลูกปัดร้องเพลงหนังเรื่องห้องหุ่นเหรอ
อ๋อที่อนันดาเล่นใช่ไหมที่เป็นหนังใหญ่ใช่ไหมฮะ
ดูร้องเรื่องห้องหุ่น no ค่ะ เป็น
ช่องสาม
ช่องเจ็ดอ่ะ ช่องเจ็ดตอนนั้นคุณ โอ้ยเปิดดูได้ไหม
<laughs>
<laughs> จะเป็นยุคห้องหุ่นยุคไม่ใช่ยุคแรก เป็นยุคกลาง เป็นยุคกลางเป็นคุณนุ้ยจิรนันท์เล่นยุ
ยุ้ยยุ้ยยุ้ยจิรนันท์อา
ยุ้ยใช่เป็นนางเอก
อะ ฮะๆอา
เออใช่
ครับ
นั่นแหละร้องเพลงผีด้วยนะเรากับเพลงผีด้วยนะ
มันแตกต่างกันไหมอะครับลูกปัดเพลงประกอบละครกับเพลงที่เราร้องอยู่ทุกวัน
แตกต่างนะคะ แตกต่าง เพลงประกอบละครเราอาจจะต้อง ทำตามพล็อตที่วางไว้ด้วยนิดนึง เราอาจจะไม่ได้
อืม
relax ขนาดนั้น อาจจะต้องแต่งเพื่อให้เข้ากับหนังด้วยกับละครด้วย อาจจะต้องบิดเสียงตัวเองบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะ
อืม
แบบเราเป็นแจ๊สเงี้ยถ้าเราไปร้องเพลงห้องหุ่นเราก็อาจจะต้องทำเสียง ให้น่ากลัวกว่านี้นิดนึงหรือว่าใหญ่
<chuckles>
ทำเพื่อตอบโจทย์ของหนังของละครนั้นๆด้วยค่ะ
มีผู้กำกับมานั่งคุมในห้องอัดด้วยไหมครับคนเขียนบทผู้กำกับอะไรมีไหมมีไหม
โอ้ไม่แน่ใจอะแต่ว่าที่หนูได้ร้องกับ โปรดิวเซอร์ในเพลงต่างๆคือโปรดิวเซอร์เก่งค่อนข้างเก่งเก่งมากแล้วเขาน่าจะวางใจกันละหรือว่าเขาอาจจะ
เออ อืมๆ
ตัดให้หนูหลาย take หน่อย take นี้มีให้เลือกสอง take ว่าถ้าผู้กำกับชอบยังไง
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ผู้กำกับเขาก็จะเลือกว่าให้ลูกปัดร้องนะ
เออ
มีอยู่เพลงหนึ่งก็จะชื่อเรื่องแสงสูรค่ะคุณชาคริตกับ คุณบีน้ำทิพย์
บีน้ำทิพย์อา
เล่น แสงสูรก็จะเพลงที่ปัดร้องก็จะชื่อเพราะรัก
อืม
มันก็คือเจ็บปวดนิดนึงอ่ะเออแนวเราเลย
เราต้องใส่อารมณ์ของตัว
ของตัวเองหมดเลยค่ะใช่เราจะร้องให้ฟังนิดนึงไหม
อื ม ได้ๆ
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ
อื
จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่าง
ม นี่ไงอา
อะไร ขยี้ค่ะขยี้ขยี้
ขยี้คอละครน่าจะจำได้เพลงนี้นะแต่มันก็นานหลายปีแล้วเหมือนกันนะละครนานมาก
<laughs> ค่ะ นานมากแล้วเหมือนกันค่ะน่าจะเป็น10 ปี
เป็น 10เป็น 10ครับแสงศูนย์ใช่ไหมแสงศูนย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ชื่อเรื่องแสงสูรค่ะ
ครับ เอาล่ะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ทราบข่าวคราวเรื่องส่วนตัวของลูกปัดมากนัก
<laughs> ค่ะ
อ่าทุกวันนี้ ลูกปัดแต่งงานแล้ว
ตอนนี้ไม่โสดแล้วค่ะแต่งงานแล้วค่ะ
อา แต่งงานแล้วนานยังจ๊ะ
แต่งเข้าปีที่4แล้วค่ะ
อืมกับ
ค่ะ กับ แฟนปัดก็คือ
ไม่ได้เป็นคนในวงการหรือว่าไม่
<laughs> อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นคนนอกวงการแต่ว่าเป็นคนที่ชอบฟังเพลงค่ะ
เรามาเจอกันเพราะว่าเขามาฟังเพลงเราใช่ไหม
แต่เขาไม่รู้จักเรานะคะเขาไม่รู้เลยว่าเราเป็นนักร้องเขาจำหน้าเราไม่ได้แต่เขาจำเพลงเราได้ <laughs> ใช่
จริงเหรอ อ้าวแล้วไปเจอกันได้ยังไง
ก็
เราไปร้อง
ก็จากทางญาติๆค่ะได้แนะนำกันจากทางญาติ
อ๋อไม่ใช่ว่าเราร้องเพลงอยู่แล้วเขามาฟังแล้วเขามาโอ๊ย
โหพี่เรื่องนี้เนี่ยเมาได้อีกเยอะเลยก็คือส่วนใหญ่อ่ะ
<laughs>
คนที่มาจีบลูกปัดตอนร้องเพลง มีนะแต่กลายเป็นพี่กันไปหมด
ทำไมอะเออ
เพราะว่าหนูแบบ คือจริงๆเขาอาจจะชอบที่หนูร้องเพลงอะแต่นิสัยหนูเขาไม่รู้ไง
<chuckles>
เขาไม่รู้
นิสัยเราจริงๆเป็นยังไง <chuckles>
เออหนูไม่ได้เสียงหวานนิสัยหวานเหมือนนิสัยเสียงนะคะ
เออ
<laughs> ไม่หรอกก็คือในที่สุดก็คนที่มาจีบส่วนใหญ่ คนที่มาชื่นชอบละกันพูดอย่างนี้
เออ
ก็เป็นพี่เป็นน้องกันไปซะส่วนใหญ่
เพราะเขามาเจอตัวจริงของเรา
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
<laughs> เออ
แล้วเราก็คิดเป็นพี่ด้วยแหละเราก็แบบเออเขาชอบเราร้องเพลงมั้งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออแต่คนนี้ไม่ได้มาเพราะว่า
ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
เออไม่ได้มาเพราะการฟังเพลงไม่มา
ใช่ใช่ก็นะ
เพราะมีการแนะนำ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
กันมา ในที่สุดก็โอเคแต่งงาน
แต่ในที่สุดก็ชอบหนูร้องเพลงมากกว่านิสัยหนูอยู่ดี
โอ๊ยตาย <laughs> ไม่ใช่สิ
ไม่เขาก็บอกว่ารักที่ลูกปัดเป็นลูกปัดนั่นแหละเท่านั้นแหละค่ะ
นี่ไง ฮะ
ค่ะ
ก็แต่งงานมา4 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่ายังไม่มี
ยังไม่มีเบบีเพราะว่าแบบคิดว่า
น้อง
เราก็ไม่ได้แต่งงานเร็วเนาะเราทางแฟนปัดก็อายุไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าคือหลังห่างกับปัดสัก 7-8 ปี 7ห่างไหม ก็ดีนะ
ๆ ก็ห่างนะก็ห่างนะ
แต่คือคิดว่ามันพ้นวัยที่อยากจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วตอนปีแรกๆอยากจะมีอยู่ปีที่ 2จะมีแต่ด้วยสภาวะแบบโควิดมองอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เออ เออเออเออ ครับ
คิดว่าเราอยู่เป็นเพื่อนกันได้
ไม่ ไม่มีดีกว่า
เป็นห่วงทุกคนนะคะ <laughs> เป็นห่วงแอบเป็นห่วงลูกด้วยถ้ามีลูกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออครับ
ก็เลยพากันเที่ยวดีกว่า
อ๋อส่วนใหญ่จะหมดไปกับการท่อง่เที่ยว
ใช ใช่ค่ะใช่
ครับ ทุกวันนี้ ปัดเองมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนั่นก็เป็นการเป็นคุณครูสอนร้องเพลงใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
ก็เริ่มต้นมาจากญาติๆอีกนี่แหละค่ะ ญาติๆแก๊งเดิมที่แนะนำให้ทุกคนรู้จักกับแฟนคนปัจจุบันก็คือ ทางนั้นทางญาติๆเขามีลูกเล็กๆ2คน ไม่ได้เล็กมากนะอายุ 6ขวบคนเล็ก
อา
อายุคนโต9ขวบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งการสอนเด็กเป็นเรื่องใหม่สำหรับลูกปัดไงคะลูกปัดส่วนใหญ่ลูกปัดเป็นพวกคุณครูสอนแรงบันดาลใจในการร้องเพลงหรือว่าทริคในการร้องเพลงซะส่วนใหญ่ไม่ใช่คุณครูที่แบบคุณครูจริงมากๆซึ่งปัด
อืม อืม
ไม่ใช่ตัวปัดไงทีนี้การที่เราได้เข้ามาในวงการการสอนเด็กร้องเพลงเนี่ย
เออ
ก็เป็นเรื่องใหม่ของปัดซึ่งปัดก็ต้องทำการบ้าน แล้วก็ ศึกษา
อืม
สภาวะของเด็ก
อืมอืม
ว่าจะสอนเขายังไงหรือ
ครับ
ต้องทำความเข้าใจเลยนะว่าสอนเด็กอายุเท่านี้ จะมีสมาธิได้แค่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ได้ที่ปรึกษาเป็น พี่นักร้องที่รักและเคารพอีกท่านก็คือพี่โจธนรัตน์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็เลย
ครับ
ทำความเข้าใจกับเด็กๆใช้ทำให้เราใจเย็นลง
แกเป็นครูด้วยเหรอครับโจ้
พี่โจเป็นครู
อ๋อเป็นครูสอนร้องเพลงด้วยเหรอครับเหรออ๋อ
สอนร้องเพลงฮอตมากแบบไม่มีเวลาจะสอนแล้วตอนนี้คือสอนเยอะมาก
อ๋อเหรอแกไม่บินแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้เริ่มมีบินบ้างแล้วนะคะเริ่มมีบินบ้างแต่ว่าคุณครูโจคือฮอตอยู่ตอนนี้
อ๋อ เหรอเออ
หนูก็ปรึกษาพี่โจนี่แหละทำให้ได้แบบลองมา สอน มีเทคนิคในการสอนมั่งหรืออธิบายให้ลูกปัดเข้าใจว่าเราจะสอนยังไง คือเรามีในหัวละเรามีที่จะบอกเขาอยู่แหละ
อืม อืม
แต่เราอธิบายออกไปไม่ถูกพี่ถ้าเราร้องอะไรเงี้ยเราออกไปได้ถูกแต่บางทีพี่โจก็แนะนำว่า เราจะอธิบายยังไงให้เขาเข้าใจง่ายๆเทคนิคในการสอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ นั่นสิมันเป็นเรื่องยากนะสอนเด็ก
ใช่ มันคือศาสตร์ของการเป็นครูเป็นการสอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งเป็นการร้องเพลงเนี่ยมันต้องอธิบายยากอะเพราะเราร้องออกไปถึงจะได้อะพี่นึกออกปะ
แต่ ใช่
ก็เลยต้องมีที่ปรึกษานิดนึง
แล้วทุกวันนี้สอนอยู่เยอะไหมครับ
ก็เดี๋ยวหลังจากรายการ หลังจาก ขอโทษค่ะ ก็คือมีสอนอยู่เกือบทุกวันค่ะ มีสอนอยู่เกือบทุกวัน ก็วันละ2 ชั่วโมงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ลูกศิษย์เยอะแล้วเนาะ
สะสมลูกศิษย์อยู่ค่ะตอนนี้ <laughs> ใครสนใจมาเรียนได้นะคะ
<laughs> ติดต่อได้ยังไงถ้าเกิดคนอยากเรียนกับลูกปัด
อ๋อ ก็ทาง Facebook ก็ได้นะคะ
เข้าไปที่
เข้าไปที่ลูกปัด LOOKPAD
อ่าครับ
แล้วก็เว้นวรรคนะคะ แล้วก็ลิ่มไทย LIMTHAI ค่ะ
ก็ปัดจะไปสอนตามบ้านใช่ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเราเปิดเป็นโรงเรียนเลย
ตอนนี้ไปสอนตามบ้านอยู่ค่ะ แล้วก็เริ่มจากสอนออนไลน์
สอนออนไลน์เหรอฮะ
ซึ่งออนไลน์ก็กำลังเริ่มนะคะ
เออ
แต่ว่าตอนเนี้ยคือด้วยทางที่ลูกปัดได้วัคซีนเข็มที่
ฮะ
3แล้วปัดว่าไปสอนตามบ้านเห็นหน้าเห็นตากันจะสะดวกกว่าใช่
จะดีกว่าใช่ไหมมันจะได้อารมณ์ได้ความรู้สึกมากกว่าเนาะ
ใช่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 ค่ะ
เพราะบางทีการสอนผ่านเทคโนโลยีเนี่ยพี่ว่ามันก็อาจจะยากนิดนึง
อาจจะใช้เวลามากกว่าการสอนตัวต่อตัวค่ะ มันอาจจะทำความเข้าใจยากกว่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าอยู่ที่คุณครูด้วยคุณครูแบบคุณครู expert มากเก่งในการสอนออนไลน์หรืออธิบายคม หรืออะไรเงี้ยก็หรือเด็กตั้งใจมันก็มีหลายองค์ประกอบก็จะเร็วขึ้น <laughs> แต่เห็นกันเห็นหน้าเห็นตากันนะจะโอเคกว่าค่ะ
เออ
ค่ะ
ครับก็ถ้าใครอยากจะ เรียนร้องเพลงอย่างถูกต้องเรียนร้องเพลงแบบศิษย์มีครูก็ ครูลูกปัดนี่เลยครับติดต่อ
อุ้ยคุณลูกปัดค่ะ
<laughs> ติดต่อได้นะครับแล้วเราก็
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงอะไรใดๆ
ไม่ไม่ค่ะไม่ในยุคนี้เราต้องช่วยเหลือกัน
เนอะ เออแล้วก็ ตอนนี้ร้องประจำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างไหมครับ
ตอนนี้นะคะเออใช่อันนี้ปัดกลับมาร้องประจำอีกแล้วค่ะ
ครับ
เป็นร้านที่แบบเรารักมากแล้วก็รักเจ้าของร้านมากด้วยก็คือพี่ลูกปลาไอเบอรี่
โรงสีใช่ไหม
โรงสีโภชนาทั้งสองสาขานะคะทุกคน
<laughs> ก็คือหลังสวน
ค่ะวันศุกร์ลองที่หลังสวนนะคะก็จะเป็นบรรยากาศแบบ
อ่า
outdoor มีต้นไม้สวยแล้วก็ข้างล่างมีวิลล่าข้างหลังเป็นคิมพินสกี
อ่า อ่า อ่า
้ โออะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเวิร์กที่บรรยากาศดีหรูหรา
อืมครับ
นะคะหรูหราแบบค่าใช้จ่ายไม่แพงนะโรงสีอาหารราคาจับต้องได้นะคะ
อ่า จับต้องได้ใช่
แล้วก็มีดนตรีแจ๊สนะคะลูกปัดร้องอยู่ทุกวันศุกร์ค่ะ
ทุกวันศุกร์
ใช่แล้วในส่วนของโรงสีโภชนาอีกที่หนึ่งอีกบรรยากาศหนึ่งจะเป็นบรรยากาศสวนญี่ปุ่นอ่า
เออ
outdoor เป็นสวนญี่ปุ่นนะแต่ว่าที่โรงสีโภชนานางลิ้นจี่เนี่ยลูกปัดร้อง
อืม
indoor อยู่ในห้องแอร์
อื
นะคะก็จะคนละบรรยากาศกัน
ม ครับ
นะคะก็วันเสาร์ค่ะที่โรงสีโภชนานางลิ้นจี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับแน่นอนว่าเดือนแห่งความรักอย่างนี้ไปฟังเพลงรักจากนักร้องเสียงเพราะ นักร้องที่มีคุณภาพอย่างลูกปัดรับรองว่าไม่ผิดหวังเนาะครับ
ขอบคุณค่ะไม่ผิดหวังค่ะ
อาหารอร่อยด้วยแล้วก็นักร้องดีๆแบบนี้หาฟังไม่ง่ายแน่นอนครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตบ้างต่างๆใช่ไหมที่ปัดรับอีเวนต์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ขออนุญาตบอกเลยแล้วกัน ก็จะมีคอนเสิร์ตคริสต์มาสกับ New Year ดีไหม
อ้าว นั้นแสดงว่ามันผ่าน มัน
ผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้วเราเล่นไปแล้วเล่นเป็นที่ไหนบ้างนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ ก็ไปเล่นที่ เดี๋ยวนะคะ Secret <laughs> ขอโทษค่ะ มันเล่นไปแล้ว
<laughs>
ก็คือ Secret Wonderland นะคะ วันที่ 23 ธันวาที่ผ่านไปแล้ว
ที่ผ่านมาใช่
นะคะ ก็จะเป็นคอนเสิร์ต โจธนารัตน์ and ลูกปัดค่ะ Celebrate
อื ม
Christmas and Happy New Year Celebration มีหลัง
อืม
วันหลังปีใหม่เนี้ย เดี๋ยวจะมีอีกก็เดี๋ยวฝากแจ้งพี่ตุ้ยมาแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
หรือไม่ติดตามทาง Facebook ลูกปัดก็ได้ค่ะ
ใช่ ครับแน่นอนว่าใครที่ไปฟังทั้งลูกปัดแล้วก็โจ้ใน
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมาเดือน
ค่ะเดือนธันวาที่ผ่านมาค่ะ
ผ่านมาก็น่าจะประทับใจแล้วก็อิ่มเอมกับความสุขที่ลูกปัดมอบให้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ จนถึงทุกวันนี้ถ้าพี่ถามว่า ลูกปัดเองคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จกับอาชีพนักร้องมากน้อยแค่ไหนล่ะครับณวินาทีนี้
ดีจังคำถามดีมากค่ะพี่ตุ้ยคือ ปัดคิดว่า ส่วนตัวนะคะ
ครับ
ปัดประสบความสำเร็จใน passion หมายถึงความรู้สึกที่ปัดตั้งมาไว้ตั้งแต่เด็กๆ หรือตั้งแต่รู้สึกตัวว่าร้องเพลงแล้วชอบ
อืม ครับ
คือลูกปัดผ่านแล้ว ลูกปัดแตะมันได้ละ คือการเป็นนักร้องเป็นศิลปิน
ครับ
ที่ทุกคนยอมรับและมีเพลงดัง
อืม
แต่อีกลูกปัดอีกคนหนึ่งก็คือปัดคิดว่าปัดทำได้ดีกว่านี้อีก ปัดยังรู้สึกว่าปัด ได้อะไรมาง่ายกว่าคนอื่นเกินไป ปัดรู้สึกว่า ปัดอยากจะรีเมคมันใหม่ อยากถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งปัดจะทำให้ดี แล้วปัดคิดว่าเร็วๆนี้
มีอะไรมีอะไรไหนบอกมาบอกมา
น่าจะมีค่ะ
<laughs> มีความลับใดๆ
ก็ ไม่มีอะไรปัดคิดว่าแค่คิดว่าตอนนี้ประตูบานเก่ามันได้ปิดลงไป ซึ่งประตูบานใหม่พร้อมที่จะเปิดออกมา คือช่องทาง ที่เราจะได้มีคอนเสิร์ตง่ายๆ หรือว่าจะ อะไรอย่างเงี้ยด้วยเดี๋ยวนี้สภาพ social distance ปัดก็เลยไปมองหาช่องทางที่เป็น YouTube อะไรแบบเนี้ย จะลองไปทำอะไรตรงนั้นดูบ้าง
หมายความว่าปัดจะเปิดช่องเป็นของตัวเองช่องในยูทูบใช่ไหม
ตอนนี้มีแล้วนะคะ
อาบอกเลยบอกเลย
<laughs> ตอนนี้มีแล้วก็คือSing Station ค่ะ จุดรวมพลคนชอบร้องค่ะ คือทุกคนสามารถพิมพ์คำว่า Sing Station ติดกันอยู่ใน YouTube แล้วเข้าไป
อืม
subscribe ได้เลยค่ะ
แล้วยังไงครับมันไอ้เนื้อหาของคอนเทนต์ที่ทำมันเป็นยังไงครับ
เนื้อหาก็คือจุดรวมพลคนชอบร้องพี่ไม่ใช่แค่นักร้องเท่านั้น ไม่ใช่นักร้องอาชีพ คือทุกคนที่ชอบร้องหรือทุกคนที่ชอบฟังเข้ามาหาเราเราจะมี แต่ต้องบอกก่อนว่าสมาชิกของเรามีลูกปัดชลนรรจ์และโจ้ธนรัตน์สองคนนะคะ ที่เป็นเริ่มต้นของ Sing Station เริ่มมาจากพี่โจ้แหละ
ครับ
แล้วเขาก็แบบปัดมา Sing Station เราทำสถานีคนชอบร้องกัน เราบอกเอาเลยพี่ได้
อา
แล้วใน Sing Station ก็ยังมีแขกรับเชิญ ในแต่ละตามใจเรา <laughs> เข้าทุกเพื่อนเข้าไปดูกันเถอะค่ะ
<laughs>
มันก็จะมีแขกรับเชิญที่มีความน่าสนใจ ที่เรายังไม่เคยไป สืบเขาหรือว่าไป เขาเรียกว่าอะไรสัมภาษณ์เขาอะ ก็
เออ
ล่าสุดก็มีพี่จอห์นนี่เฟอร์ The Voice พี่จอห์นนี่เฟอร์
อ๋อ
ก็เข้าไป คุยถึง passion ในการร้องประวัติอะไรต่างๆ หรือว่าร้องกับเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้การร้องเพลงมีความหลากหลายค่ะ
คือหมายความไม่ได้เป็นนักร้องเท่านั้นที่จะมาร้องกับเราอาจจะเป็นคนในแวดวงอื่นๆ
ค่ะ ใช่
ที่เข้ามาแจมกับลูกปัด
ใช่ใช่ ใช่ใช่อันนั้นจะเป็นเหมือนแบบไลฟ์ที่เราร้องด้วยกันเหมือนคาราโอเกะ
กับโจ้
night ใน part หนึ่งนะคะ ใน part หนึ่งที่เรามีแขกรับเชิญ
เออ
ในส่วนที่ ไม่ใช่แขกรับเชิญก็จะเป็น
อื
trick ของการร้องเพลง การเลือกไมค์ยังไง
ม เออ
อะไรอย่างเงี้ย การเลือกไมค์เราเป็นคนยังไงเสียงไง ง่ายๆนะพี่ แต่ไม่ได้แบบลึกลึกลงไปลึกซึ้งว่าไมค์ตัวนี้ข้างในเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้น
<laughs> เออ
เอาแบบง่ายๆ ฟังง่ายทุกเพศทุกวัย
ครับ
หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ยเมื่อกี้หนูลืมชื่อ episode ไปเขาเรียกว่า เคล็ดลับนักร้องเคล็ดลับนักร้องคืออะไร
อา ครับ ครับ
ไปเดินเยาวราชกันจ้า ไปอะไรที่ทำให้ชุ่มคอภายใน 10 นาที หรือว่าในเซเว่นมีอะไรที่แบบแก้ปัญหาของนักร้องในตอนนั้น
อื ม อื
ก็คือเป็นเชิงเขาเรียกว่าสนุกสนานไปด้วย
ม
แล้วก็
ให้ความรู้
ให้ความรู้ไปด้วยค่ะ
อืมน่าสนใจมากนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกใหม่เนาะมันยังไม่มีใค่รทำนะ
<laughs> ใช ขอบคุณค่ะก็พยายามคิดกันไป
ครับ เนาะ
ค่ะ มีอะไรก็บอกต่อเพื่อนๆได้ไง
ดีมากครับเดี๋ยววันหลังยังไงอาจจะต้องรบกวนเชิญคุณโจ้มานั่งคุยกับเราบ้างเนาะ
หนู เห็นด้วยเลยค่ะนะคะ
เนาะวัน
หนูเห็นด้วย
หลังอาจจะต้องผ่านลูกปัดให้พี่ที <chuckles> เชิญมา
ยินดีค่ะ
น่าจะมีทริคอะไรใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังด้วยเนาะครับ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ ก็ครบถ้วนในทุกเรื่องราวของลูกปัดชลนรรจ์ ลิ่มไทยกับบทบาทของการเป็นทั้งศิลปินนักร้องบทบาทของ การเป็นคุณครูของลูกศิษย์ทั้งหลายรวมไปถึงจะเรียกว่าเป็น ยูทูบเบอร์ได้ไหมมัน
ได้ค่ะสาธุ
ได้ใช่ไหม
<laughs> อยากเป็น
<laughs> เนาะครับก็ เราได้รู้จักในหลายๆด้านหลายๆบทบาทหลายๆเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้กันไปแล้วนะฮะเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความประทับใจแล้วก็ได้เรื่องราวดีๆจาก
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ลูกปัดชลนรรจ์ลิ่มไทยขอบคุณ
หวังค่าย ดีใจมาก
มากๆขอบคุณขอบคุณลูกปัดที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้เราฟังนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวครั้งต่อๆไปถ้ามีโอกาสเราจะเชิญมาอีกนะมานั่งคุยกันอีกนะครับครับ
ขอบคุณพี่ตุ้ยนะคะ ไม่มีปัญหายินดีมากๆขอบคุณ
โอ้ย
เรื่องเก่าที่เรารักบายพี่ตุ้ยด้วยนะ
ขอ ขอบคุณครับขอบคุณที่สุดครับ
น่ารักมากค่ะ <chuckles>
ครับเอาละครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมชวลิต อรุณทัศน์แล้วก็ลูกปัดชลนรรจ์ ลิ่มไทยนักร้องสาวเสียงดีของเราก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะครับสำหรับค่ำคืนนี้เราทั้งคู่ลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
พูดคุย เล่าหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีต กับรายการเรื่องเก่าที่เรารัก